จนกลายเป็นผู้ถูกล่า จงกลายเป็นผู้ล่า แล้วฆ่าให้เรียบ
I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make all the rage, niggas know that I'm a game. Let me tell you one fact.
เด็กวัดม่วงอะไรนะกลุ่มแม่งก็เพิ่งสร้าง แล้วเฟซก็เพิ่งสร้างพวกเฟซอวตารสร้างมาปั่นกระแสให้คนเข้าไปด่า มึงทำเพื่ออะไร ฮะมึงต้องการอะไรจากสังคม โพสจะไปบุกบ้านหมอปลานัดล้อหมุน9 โมงเช้าอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเด็กคนเพชรบุรีเขารอมึงอยู่อ่ะยินดีต้อนรับ กูคนปทุมธานีนะเว้ย แต่กู รักคนเพชรบุรี และกว่าที่มึงจะไปถึงเพชรบุรีมึงรู้ไหมมึงผ่านกี่จังหวัด เขารอต้อนรับมึงอ่ะ ขอให้ไปให้จริง ไปไม่จริงอ่ะ ลูกหมานะเว้ย ไอ้พวกเด็กขนตูด กูเห็นแล้วแบบ มีแต่น้ำลายอ่ะ กูว่าพวกมึงอ่ะเอาเวลาไปทำมาหาแดกดีกว่าดูแลครอบครัวมึงอ่ะดูแลพ่อแม่มึงอ่ะ ฮะ เอาเวลาเอาที่เหลืออยู่อ่ะ ทำความดีบ้าง ไม่ใช่เกะกะละลานไปทั่ว กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนที่จะแบบ มาด่าพวกมึงแล้ว อย่าเป็นเดนคนเลยวะ จะทำอะไรคิดถึง คนที่มึงรักคนที่เขารักมึงอ่ะ ทำไมอ่ะอยากย้อนยุคเหรอไปอยู่ในยุคอันธพาลครองเมือง2499มึงคิดว่ามันเท่เหรอ ทุย กระจอกชิบหายเลยจริงๆ หยุดได้แล้วแล้วกูจะพูดคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกูไม่อยาก ให้เป็นเสนียดปากอ่ะ พูดถึงพวกมึงอ่ะ อยากเป็นกระแสสังคม ชอบให้คนไปด่าเหรอ กูก็ไม่เข้าใจนะว่า ทำไมไม่จบกันสักที แล้วหยุดพูดถึงหมอปลาในทางที่ไม่ดี กู FC หมอปลาแล้วกูก็ทีมน้องบาสด้วย กูไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกูถึงออกมาด่าไงด่าพวกมึง แล้วกูไม่กลัวหรอก ถ้ามึงเห็นคลิปกูแล้วมึงจะตามมากระทืบปากกูที่ปทุมธานี กูแก่แล้ว กูไม่กลัว หยุดได้แล้วนะ เหนื่อยใจ คนจริงเนี่ยเขาไม่น้ำลายหรอก สวะ อย่าทำตัวไร้ค่าเลยวะ ชอบให้คนเขาด่ากันทั้งประเทศเหรอ ทุย
ตอนนี้ TikTok ก็มีแต่ข่าว6 รุม 1 6 รุม 1นะครับ น้องบาสได้ใจฝันใจประชาชนไปเลยนะน้องบาสไม่ต้องกลัวนะครับ น้องบาสทำถูกแล้ว พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า น้องบาสจะไปมีเรื่องมา จากตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่พี่ไม่รู้ แต่น้องบาสอยู่ที่บ้านนะครับ ต่อให้น้องบาสเป็นคนหาลุงหาเรื่อง แต่เขาเจ้าถิ่นด้วย และเขามาหาเรื่องน้องด้วยนะครับ มันความกดดันนะครับ ผมก็ต้องแสดงความเสียใจทางผู้เสียชีวิตด้วย และญาติทางที่ผู้เสียชีวิตนะครับ อย่าโทษน้องบาสคนเดียว ต้องโทษเจ้าตัวตัวเรื่องเลย เจ้าเรื่องคือคนที่พาลูกหลานพวกคุณไปตาย เห็นป่ะมันก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลย มันแค่ไปบอกเพื่อนเลยมา แต่ตัวเองไม่ได้เจ็บไม่ได้เหี้ยคนที่ว่าสมควรตายมากที่สุดคือเจ้าตัวตัวเรื่องนะครับ คุณไม่ต้องไปโทษน้องบาสนะน้องบาสก็ป้องกันตัว ถ้าเป็นพวกคุณก็ทุกคนนะตอนนี้ก็คิดเหมือนกันนะเราการที่ไปหาเรื่องเพื่อนน่ะ ตั้งใจไปหาเรื่องไม่ได้ไปเคลียร์หรอกที่เอาไม้ไปซัดหน้าพยานหลักฐานมีพร้อมคลิปวงจรปิด แล้วก็พยานหลักฐานปากคำคนรอบๆข้างนะครับ ชาวบ้านเขาก็ให้ปากคำเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับ ต่อให้พวกคุณคิดว่าน้องบาสมีเรื่องกันมาก่อนไอ้ที่ว่าเพื่อนๆที่ว่ามาโพสต์ให้ทางเพื่อนเขา6 คนดูดีอ่ะมันไม่ใช่ นั่นมันมีเรื่องมาก่อนก็เรื่องของพวกคุณนะครับ แต่เอาตอนนี้เขาเอาณตอนนี้และปัจจุบันเห็นไหมว่ากล้องวงจรปิด เก็บหลักฐานไว้หมด พยานหลักฐานเก็บหลักฐานไว้หมด เห็นไหมพวกคุณทะเลาะกันมาก่อนทะเลาะกันไปทำไมน้องบาสทำไมไม่ไปมีเพื่อนทำไมน้องบาสไม่พาเพื่อนไปบุกมั่งอะไรมั่งอ่ะเห็นไหมแต่พวกคุณน่ะดื้อรั้นไง6 คนคนน่ะ6 คนคนนั้นน่ะดื้อรั้นแล้วญาติที่ว่าทางผู้เสียชีวิตนะญาตินะถ้าอยากจะเอาผิดนะต้องเอาผิดคนที่ว่าเจ้าเรื่องตัวเรื่องด้วยนะคนที่พาพวกลูกหลานคุณไปตายน่ะ คนคนนั้นแหละผิดนะครับ พาเพื่อนไปตาย ถ้าอยากจะมาเคลียร์มึงมาขี่รถมาคนเดียวก็ได้ คนเราอะนะผมเข้าใจนะครับ เด็กกำลังวัยเจริญเติบโตกำลังห้าวอยากจะสดอยากจะหลอยนะครับหลอยหลอยจริง ถ้าหลอยครึ่งๆกลางๆอย่าหลอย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 จริงนะในโลกนี้ไม่มีใครหลอยกว่าใครหรอก คนที่ว่าหลอยคือความดีนะและใจเย็นให้มากๆกว่านี้สักหน่อยนะครับ อยู่ข้างน้องบาสนะครับ
พวกมึงนี่แม่งเก่งนะ กูเชื่อแม่งเลยไอ้สัส ทำไม มึงบอกให้แม่น้องบาสอะไรนะ ระวังตัวแม่ไว้ ทำไมวะ แม่เขาไม่ได้เป็นไร เฮ้ย แม่เขาแข็งแรงดี มึงเป็นห่วงสุขภาพตัวเองเถอะ พวกมึงอะ มึงอย่าไปแก้แทนพวกหกคนอะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อนไอ้หนู เชื่อกูดิ พวกมึงอะ เลอะเทอะ ดูด้วยว่าใครผิดใครถูก มึงยังต้องไปเก่งโพสต์ข่มขู่ มันดึงดั่งตั้งโซ่หน้าเฟซแล้วเฮ้ย กล้าๆ หน่อยนะมันจะรุ่ง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ พี่ๆ น้องๆ ที่เห็นคลิปนี้นะฮะ ฝากแชร์ทีนะครับผม
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงวัยรุ่นวัดม่วงเนาะครับเนาะ จักวัดม่วงหรือท่าม่วงอ้ายก็ไม่รู้ดอก เห็นมันดังในโซเชียล ผมว่าทุกคนนะครับ ควรหยุดได้แล้ว ควรละขู่ละคุกคามไอ้น้องบาสมันได้แล้วครับผม ทำไมเราไม่คิดในมุมมองที่ว่า ไอ้สองคนน่ะมันตายเพราะอะไรครับ ใครคือต้นเหตุ ใครคือตัวต้นเรื่อง ครับ ไอ้คนนั่นแหละเป็นคนผิด แต่ผมคิดว่าการมาจองล้างจองผลาญกันแบบนี้ครับ มันไม่มีวันจบวันสิ้นดอก สู้เอาเวลานี่ครับ ไปทำมาหากินดีกว่า ผมว่านะ พวกคุณบอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต แบบนี้เหรอ แล้วทุกวันนี้นะ ไอ้ตู่ ไอ้ประยุทธ์น่ะ มันฆ่าเราเหมือนตายทั้งเป็นน่ะ ทำไมไอ้พวกที่ว่าจะจับกุมนี่น่ะ ทำไมไม่ช่วยกันไปประท้วง ช่วยกันขับไล่ แบบนี้จะไม่ดีกว่านี้ ฮะ ทุกวันนี้ประเทศชาติก็แย่พอแล้ว เอ็งจะมารบราฆ่าฟันกันเอง แบ่งสองพรรคสองฝ่ายทำไม นู่น ไปไล่คนที่ไม่ดีนู่น ไอ้ผู้นำเลวๆ นู่น ไปไล่มันออกไปจากประเทศเรา ไอ้สองคนที่ตายนั่นก็คิดซะว่าเป็นเวรกรรมของมัน มันถึงคราว มันหล่นไปหาที่ตายเอง จะไปโทษคนทำอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันต้องป้องกันตัวมัน ไอ้บาสมันต้องป้องกันตัวมัน ถ้ามันไม่ป้องกันตัวมัน มันก็เจ็บ อาจจะถึงตายก็ได้ ผมพูดถูกไหม ผมไม่ได้ไประราน ผมแค่มาพูดและอธิบาย ผมก็ไม่อยากให้มาแบบรบราฆ่าฟัน ตั้งกลุ่มตั้งพวก ผมรู้อยู่ครับ ว่าพวกคุณน่ะเก่ง ใช่อยู่ เวลาอยู่หลายๆ คนน่ะ ใครมันก็เก่งหมดแหละ ลองอยู่คนเดียวดู คนเก่งนะครับ เขาจะนิ่งๆ เขาจะไม่พูดดอก ถึงเวลาเขาทำเลย เคยเห็นไหม หมาน่ะ หมามันเห่ามันไม่กัดดอก ไอ้พวกไหนที่ว่าไม่เห่านิ่งๆ หางตกน่ะ มึงเตรียมตัวได้เลย ไป ละคลิปเรื่องนี้ซะ แล้วเองก็ไปหาประท้วงไอ้ตู่ออกดีกว่า ส่ำนี้จบ แยกย้าย โอเคนะ จุ๊บจุ๊บ
ฝากถึงเด็กวัดม่วงหน่อยนะครับ พวกคุณไปรุมไอ้บาสมันน่ะ แล้วคุณยังมาอาฆาตมันอีก มันทำเพื่อป้องกันตัว พวกคุณสดมากเปล่า ถ้าคุณเจ๋งจริงอ่ะ คุณขนพวกลงมาพัทยาหรือนัดครึ่งทางก็ได้นะ พร้อมบวกครับ เด็กพัทยาพร้อมบวก ช่วยน้องบาสครับ หมาหมู่อ่ะ เขาไม่เรียกจิ๊กโก๋นักเลงเหมือนที่คุณออกข่าวออกสื่อหรอก น้องบาสน่ะตัวคนเดียว นั่นน่ะของจริง คุณอยากรู้ว่าผมเป็นใครของจริงหรือเปล่า มาพัทยาโทรหาผมได้นะ แท็ก TikTok ผมก็ได้ ฝากไว้คิด ผมยินดีช่วยน้องบาสนะครับ
อะไรนะ ผู้การ ผู้การว่าไงนะ ผู้การของจริงเสมอเหรอ แฮชแท็กเหรอ กูเห็นลบโพสต์ มึงจะลบทำเหี้ยอะไรอะ ฮะ ไอสัตว์ ผู้การของจริงเสมอ อะไรของจริง วิ่งของจริงเสมออย่างเงี้ยล่ะ แหมมึง กูเห็นมึงโพสต์เฟซกันเหมือนพวกมึงเป็นพวกมาเฟียอะไรเงี้ย ระวังแม่ไว้ดีๆนะบาสล่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกูมีซามูรอเก็บเงี้ยนะ มึงอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ หึ ขนาดโพสต์มึงยังลบโพสต์เลย พวกกูก็เหมือนอะไรนะ เหมือนงูจงอาง จงอางหรือไส้เดือน มึงเอาให้ดี พวกกูก็เหมือนงูจงอาง มันยิ่งเก็บ มันยิ่งสู้ มันยิ่งแก้ มึงไหวเปล่า ไอ้เหี้ย มึงอ่านนิทานเรื่องอะไรมา ฮะ ดูหนังไซไฟมากเปล่า ฮะ แล้วบอกจะไปรวมตัวบ้านหมอปลา พวกมึงไม่ใช่เดอะฮัลค์นะ มึงไม่ได้มีพลังวิเศษไอรอนแมนนะ มึงจำไว้นะพวกมึงอะ เข้าใจเปล่า โดนลูกปืนตายเป็นนะ รู้เปล่า ไอ้เหี้ย แดกข้าวไม่ได้แดกหญ้า รู้เปล่า มีพลังแบบควายไม่ใช่นะ เข้าใจเปล่า อย่าไปเบ่งพลังให้มาก เข้าใจป่ะ เล่นเกมให้มันน้อยๆหน่อย ดูดไม้ให้มันน้อยๆหน่อย เข้าใจป่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปอ้างว่าวัดม่วงไอ้เหี้ย สงสารเจ้าอาวาสเขา เข้าใจเปล่า เออ เข้าใจป่ะ นอน ไอ้เหี้ย ควรจะสำนึกผิด ยอมรับความกะโหลกของตัวเอง เข้าใจป่ะ หกบุรุษสุดกากแห่งปฐพีอ่ะ โอ้ กูละขับไอ้เหี้ย แล้วเวลาโพสต์อ่ะเอารูปตัวเองลงไม่ใช่เอารูปมีดมาลงเอารูปมือคนอื่นมาลงแล้วไอ้คนที่สักเยอะๆแล้วทำท่าเนี้ยจับกำอยากกำย้ายอยากฟันหักอ่ะ เข้าไปข้างในดิไป เข้าใจปะแล้วโดนส้นตีนแน่ๆห้าวๆมึงอ่ะเข้าใจปะ ไอ้สัตว์กูไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวมันจะกระทบหลายคนไอ้เหี้ยมาทำ ไอ้เหี้ยใส่นวมมากูนี่มาไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะ